เนื่องในวันพืชมงคลวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีของเราจะขอพาไปรู้จักกับเจ้าของรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาการเพาะเลี้ยงปลาสวยงามและพันไม้น้ำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งได้รับรางวัลนี้เมื่อวันพืชมงคลเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือนายพิบูลชัยชวนชื่น และเป็นเจ้าของศูนย์การเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีการเลี้ยงปลากัดสวยงามเพื่อการส่งออกครบวงจร เยาวลักษณ์ฟาร์ม ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่หนึ่งตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งคุณพิบูลชัยได้เล่านะคะว่าจุดเริ่มต้นนั้นมาจากความชอบของตัวเองที่ชอบเลี้ยงปลากัด เริ่มจากเอากระถางแตกๆของแม่มาเลี้ยง เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ขายนะคะ แล้วก็ขายได้ดี จึงได้มาเลี้ยงมากขึ้น แล้วก็ขายผ่านทางออนไลน์ ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมาก จนในที่สุดจึงได้ปรับปรุงระบบการเลี้ยง เรียนรู้เรื่องปลากัดอย่างจริงจัง จนเกิดเป็นฟาร์มปลากัดแห่งนี้ขึ้นมา ซึ่งเปิดมาได้ราว ยี่สิบสาม ปีนะคะ ช่วงแรกนั้นก็เป็นการขายภายในประเทศค่ะ และเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมานั้นก็ได้ส่งออกไปต่างประเทศ ซึ่งตลาดสำคัญอยู่ที่ประเทศจีนที่ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอต่อความต้องการ แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นนะคะ ก็คือฟาร์มนี้เป็นฟาร์มเดียวที่สามารถส่งไปยังประเทศออสเตรเลียได้ เนื่องจากการส่งไปที่ออสเตรเลียมีขั้นตอนที่ละเอียดซับซ้อน ต้องผ่านการตรวจหลายอย่างจึงจะผ่าน ที่ฟาร์มนี้มีปลากัดหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ เพราะว่าแต่ละประเทศก็มีความชอบความต้องการที่ต่างกันไป ทั้งพันธุ์ฮาล์ฟมูน หูช้าง คลาวเทล รวมไปถึงปลากัดป่ามหาชัยที่นี่ก็มีเลี้ยงไว้ด้วยค่ะ
คืออาชีพที่ทำเกี่ยวกับของสวยงามนะต้องมีใจรัก หนึ่งคือต้องมีใจรัก รักในสิ่งที่เราจะเลี้ยงก่อน เพราะถ้าเรามีใจรักเนี่ยประโยชน์จะตามมาครับ วันนี้เนี่ยตลาดปลากัดมันเติบโตมากๆนะครับ China Boomer ที่มันเกิดมาสองปีเนี่ยครับมัน มันทำให้ปริมาณการขายปลากัดในบ้านเรามันสูงสูงมากๆครับ อย่างปลาสวยงามเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมาเลี้ยงปลาสวยงามนะมันมีบันไดมันมีสมการของมันมีหลายช่วง ตั้งแต่เหยื่อ ตั้งแต่ผู้การ การเลี้ยงนะครับ ตั้งแต่ผู้รวบรวม ตั้งแต่การส่งออก แม้แต่การขนส่งนะครับมันมันมีหลายช่วง อยู่ที่ว่าเราจะเลือกไปอยู่ตรงไหน แล้วอยู่ที่ว่าเราสนใจกับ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 มันหรือเปล่า
สำหรับการจำหน่ายของฟาร์มนี้จะส่งออกต่างประเทศอย่างเดียวเท่านั้นไม่จำหน่ายปลีก แต่ยินดีที่จะสอนการเลี้ยงให้ เพราะที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่พร้อมจะมอบความรู้ให้กับคนที่รัก และอยากมีอาชีพติดตัว และยังเชื่อว่าอาชีพเกษตรกรนั้นยังสามารถทำให้คนที่รัก คนขยัน มีเงินเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้ เป็นนายตัวเองได้ ซึ่งในช่วงชีวิตที่ได้เป็นเกษตรกรนั้น ก็ได้รางวัลมาเกือบทุกเวที ซึ่งรางวัลที่ภูมิใจที่สุด ก็คือรางวัลยอดเยี่ยมการประกวดปลาสวยงาม ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี สองพันห้า ห้าสิบสอง ที่ได้ทั้งประเภทครีบสั้นและก็ครีบยาวในเวทีเดียวกัน ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำได้นะคะ และอีกรางวัลหนึ่งนะคะ ก็คือรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาการเพาะเลี้ยงปลาสวยงาม และพันไม้น้ำ ที่ได้รับเมื่อวันพืชมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ความภูมิใจในการเลี้ยงปลากัด วันนี้เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ทำให้ผมเนี่ยอยู่ได้อย่างมีเกียรติ ทำให้ผมมีเงินมีรายได้ที่จะเพียงพอที่จะดูแลครอบครัว ที่สำคัญนะ เรามีชีวิตที่มันเป็นของเราครับ เรามีชีวิตที่เรากำหนดเส้นทางของเราได้ เราไม่ไม่ได้เป็นลูกน้องใคร เราเป็นนายของเราเองครับ การได้รางวัล Best in Show ทั้งปลากัดและครีบสั้นและครีบยาวในในคราวเดียวกัน ซึ่ง ซึ่งไม่เคยมีใครทำได้ และและจนป่านนี้ก็ยังไม่มีใครทำได้ พืชมงคลเมื่อปี หกสาม รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามและพันธุ์ไม้น้ำ ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวสมุทรสาครครับ จังหวัดเราไม่เคยมีใครได้รางวัลนี้ ครับ